กดติดตามและแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ทำไมการทำธุรกิจถึงเหมือนกับการออกเดท ธรรมชาติไม่เคยปล่อยให้เกิดการเสียสมดุลครับ ทั้งยังทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาสิ่งมีชีวิตไม่ให้หมดไป หากเกิดไฟป่าที่ฆ่าสิ่งมีชีวิตไปจำนวนมาก ธรรมชาติก็จะสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ขึ้นมาทดแทน ห่วงโซ่อาหารในระบบนิเวศ ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดต่างตกเป็นอาหารของสัตว์อื่นเป็นทอดๆ ก็ถือเป็นวิธีการรักษาสมดุลอย่างหนึ่ง วงแหวนทองคำซึ่งตั้งอยู่บนฐานของหลักชีววิทยาก็ต้องการสมดุลเช่นกัน ในแวดวงธุรกิจ จุดมุ่งหมายที่ถูกหลงลืมไปทำให้เกิดความไม่สมดุลขึ้น ทุกคนจึงหันไปใช้สิ่งล่อใจเพื่อกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรม และเมื่อเป็นเช่นนั้น ผู้ซื้อก็ต้องตัดสินใจทั้งๆที่ไม่แน่ใจ ส่วนผู้ขายก็ไม่อาจวางใจได้ว่าลูกค้าจะอยู่กับตนตลอดไป ทุกฝ่ายเลยพาลเครียดไปตามๆกัน อย่างไรก็ตาม การเริ่มต้นที่คำว่าทำไมเป็นเพียงก้าวแรกเท่านั้น ยังมีสิ่งที่ต้องทำอีกมากในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คน และแนวคิดเรื่องวงแหวนทองคำจะใช้ได้ผลก็ต่อเมื่อแต่ละองค์ประกอบทำงานอย่างสมดุลและถูกต้องตามลำดับ จุดมุ่งหมายที่ชัดเจน ทั้งหมดเริ่มต้นที่ความชัดเจนครับ คุณต้องรู้ก่อนว่าทำไมถึงทำสิ่งที่ทำอยู่ อย่าลืมนะครับว่าผู้คนจะตัดสินใจเลือกคุณหรือไม่ โดยดูจากเหตุผลที่คุณทำสิ่งนั้น ถ้าแม้แต่ตัวคุณเองยังไม่รู้ แล้วคนอื่นจะรู้ได้อย่างไร หากผู้นำองค์กรพูดถึงแต่สินค้าหรือบริการของตน แต่กลับไม่แน่ใจว่าทำไมองค์กรจึงก่อตั้งขึ้นมา แล้วเขาจะหวังให้พนักงานรู้จุดมุ่งหมายในการทำงานได้อย่างไร หากนักการเมืองบอกไม่ได้ว่าทำไมพวกเขาถึงมาลงสมัคร นอกเหนือจากข้ออ้างยอดนิยมอย่าง เพื่อรับใช้ประชาชน ประชาชนจะรู้ได้อย่างไรว่าควรสนับสนุนใคร การใช้สิ่งล่อใจอาจทำให้ผลการเลือกตั้งออกมาในแบบที่ต้องการ แต่มันไม่ได้ช่วยให้เราได้ผู้นำที่ดีเลย คนเป็นผู้นำต้องมีผู้ตามที่เชื่อในสิ่งเดียวกัน ดังนั้นการสร้างแรงบันดาลใจจึงต้องเริ่มต้นจากจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนครับ วิธีการที่แน่วแน่ หลังจากรู้ว่าทำไมแล้ว องค์ประกอบถัดไปก็คืออย่างไร หรือวิธีการของคุณครับ ซึ่งหมายถึงค่านิยมและหลักการที่คุณใช้ในการทำให้จุดมุ่งหมายนั้นเป็นจริง หลักการเหล่านั้นจะปรากฏให้เห็นในวัฒนธรรม ระบบ และกระบวนการต่างๆขององค์กร องค์กรจะบรรลุศักยภาพที่แท้จริงได้ ก็ต่อเมื่อคุณรู้ว่าควรใช้วิธีการใดในการดำเนินงาน และต้องทำเช่นไร เพื่อให้พนักงานปฏิบัติตามนั้นอย่างเคร่งครัด นอกจากนี้มันยังช่วยให้คุณเลือกสรรพนักงาน หรือพันธมิตรทางธุรกิจที่เหมาะสมได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย ที่น่าตลกคือ คำถามที่สำคัญที่สุด และไม่ค่อยมีใครรู้อย่าง ทำไม คุณถึงทำสิ่งที่ทำอยู่ นั้นหาคำตอบได้ไม่ยากอย่างที่คิด ส่วนที่ยากเย็นที่สุด กลับเป็นการขัดเกลาวิธีการที่จะช่วยให้คุณไม่ไขว้เขวไปจากจุดมุ่งหมาย รวมถึงการสร้างสำนึกรับผิดชอบต่อวิธีการนั้นต่างหาก บริษัทส่วนใหญ่ชอบแปะค่านิยมและหลักการไว้บนผนัง เช่น คุณธรรม ความซื่อสัตย์ การสร้างนวัตกรรม การสื่อสาร แต่ปัญหาคือมันอยู่ในรูปของคำนามครับ ซึ่งพนักงานนำไปปฏิบัติจริงไม่ได้ จะใช้เป็นเครื่องนำทางในการออกแบบระบบงาน หรือระบบค่าตอบแทนก็ไม่ได้ การจะทำให้ใครสักคนเกิดสำนึกรับผิดชอบต่อคำนามนั้นแทบเป็นไปไม่ได้เลย คงไม่มีใครพูดว่า นี่บ๊อบ วันนี้เน้นเรื่องการสร้างนวัตกรรมให้เยอะขึ้นหน่อยนะ อันที่จริง ถ้าคุณต้องการแปะคำว่า ความซื่อสัตย์ไว้บนผนังเพื่อเตือนใจตัวเองแล้วก็ คุณอาจมีปัญหาใหญ่แล้วล่ะ วิธีการที่จะนำไปใช้ได้จริง ต้องอยู่ในรูปของคำกริยาครับ เช่น ความซื่อสัตย์ควรเปลี่ยนเป็น ทำแต่สิ่งที่ถูกต้อง ส่วนการสร้างนวัตกรรม ก็ควรจะเป็น มองปัญหาจากแง่มุมที่ต่างออกไป การเขียนเป็นคำกริยาทำให้เกิดความชัดเจนว่าพนักงานควรทำอย่างไรในสถานการณ์ต่างๆ อีกทั้งยังเป็นเครื่องนำทางในการบ่มเพาะสำนึกรับผิดชอบ การวัดผลและการออกแบบระบบค่าตอบแทน การบอกให้ทุกคนมีความซื่อสัตย์ไม่อาจรับประกันได้ว่า พวกเขาจะตัดสินใจโดยคำนึงถึงประโยชน์ของลูกค้าเป็นหลัก ต่างจากการบอกให้พวกเขาทำแต่สิ่งที่ถูกต้อง ผมละสงสัยจริงๆว่าบนผนังของซัมซุงมีค่านิยมใดแปะไว้ตอนที่คิดโปรโมชั่นคืนเงิน ซึ่งตัดสิทธิ์ของลูกค้าที่อาศัยในอพาร์ตเมนต์ วงแหวนทองคำคือแนวทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จระยะยาว แต่การทำสิ่งที่มีผลระยะยาวย่อมมีอุปสรรคในระยะสั้นเป็นธรรมดา ด้วยเหตุนี้การมีหลักการที่ช่วยให้เราจดจ่อกับจุดมุ่งหมายและวิธีการของตัวเองได้ดีขึ้น จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ทำแต่สิ่งที่สอดคล้อง ทุกสิ่งที่คุณพูดและทำต้องยืนยันสิ่งที่คุณเชื่อครับ คำว่าทำไมเป็นเพียงความเชื่อเท่านั้น ขณะที่คำว่าอย่างไรคือวิธีการที่คุณใช้เพื่อทำให้ความเชื่อกลายเป็นความจริง และคำว่าอะไรก็คือผลลัพธ์ของการกระทำเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ การบริการ การตลาด การประชาสัมพันธ์ วัฒนธรรมองค์กร หรือคนที่คุณรับเข้าทำงาน ทุกสิ่งที่คุณพูดและทำต้องสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด ผู้คนจึงจะมองเห็นและได้ยินสิ่งที่คุณเชื่อโดยปราศจากความเคลือบแคลงสงสัยใดๆ คำพูดและการกระทำเป็นหนทางเดียวที่ผู้คนจะรู้ได้ว่าคุณเชื่อในสิ่งใด หากสิ่งที่คุณพูดและทำไปคนละทิศละทาง ก็ยากที่ใครจะเห็นความเชื่อของคุณ ในขั้นของอะไรนี่ล่ะครับ ที่ความน่าเชื่อถือมีความสำคัญขึ้นมา นี่เป็นคุณลักษณะที่ถูกหยิบยกขึ้นมาบ่อยๆ ทั้งในโลกธุรกิจและแวดวงการเมือง ใครๆก็พูดถึงความสำคัญของความน่าเชื่อถือ บรรดาผู้เชี่ยวชาญมักบอกว่า คุณต้องดูน่าเชื่อถือ เพราะข้อมูลบ่งบอกว่าผู้คนชอบซื้อสินค้าจากแบรนด์ที่เชื่อถือได้มากกว่า หรือประชาชนมักลงคะแนนให้กับผู้สมัครที่ดูน่าเชื่อถือ ปัญหาคือคำแนะนำดังกล่าวนำปฏิบัติจริงไม่ได้ คุณจะเดินดุ่มๆเข้าไปในห้องทำงานของใครสักคนแล้วพูดว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปทำตัวให้น่าเชื่อถือกว่าเดิมหน่อยนะ ได้อย่างไร ซี อี โอ บางคนอาจสั่งว่าช่วยทำแผนการตลาดให้ดูน่าเชื่อถือมากขึ้นหน่อย คำถามก็คือ บริษัทต่างๆ จะทำให้แผนการตลาด การขาย หรืออะไรก็ตามที่พวกเขาทำอยู่ ดูน่าเชื่อถือได้ด้วยวิธีใดบ้าง วิธีที่บริษัทต่างๆ ชอบใช้กันนั้นตลกมากเลยล่ะครับ พวกเขาออกไปสำรวจความคิดเห็นของลูกค้า โดยถามว่าเราต้องพูดอย่างไรกับคุณถึงจะดูน่าเชื่อถือ เห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังหลงประเด็นสุดๆ คุณจะเที่ยวไปถามเรื่องพรรค์นี้กับคนอื่นไม่ได้ นี่เป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือนะ คุณควรรู้คำตอบของตัวเองสิ นักการเมืองควรพูดอะไรเมื่อมีคนบอกให้พวกเขาทำตัวน่าเชื่อถือมากขึ้น ผู้นำสักคนจะทำตัวน่าเชื่อถือมากกว่าเดิมได้อย่างไร หากพวกเขาไม่เข้าใจจุดมุ่งหมายของตัวเองอย่างแจ่มแจ้ง คำแนะนำดังกล่าวย่อมไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง ความน่าเชื่อถือเป็นผลลัพธ์จากการที่วงแหวนทองคำมีความสมดุล โดยคุณเชื่อในสิ่งที่พูดและทำอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในฐานะผู้บริหารหรือพนักงานก็ตาม Apple เชื่อว่าคอมพิวเตอร์ของพวกเขาท้าทายระบบปฏิบัติการ ดอส ของ ไอ บี เอ็ม ที่ครองตลาดอยู่ พวกเขาเชื่อว่า iPod และ iTunes ท้าทายแนวทางเดิมๆของอุตสาหกรรมดนตรี ผลลัพธ์ก็คือ พวกเราทุกคนมองออกว่าทำไม Apple ถึงทำในสิ่งที่ทำ ดังนั้นเราจึงรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหลายของ Apple มีความน่าเชื่อถือ ทางด้าน Dell ผลิตเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม และ พี ดี เอ ออกมาเพื่อพยายามเจาะตลาดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็ก แต่เราไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายของ Dell คืออะไร เราไม่แน่ใจว่าบริษัทเชื่อในสิ่งใด หรือผลิตสินค้าเหล่านั้นออกมาทำไม นอกเหนือจากผลประโยชน์ส่วนตัว ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวจึงขาดความน่าเชื่อถือ ทั้งนี้ไม่ใช่ว่าเดลไม่เก่งพอที่จะเจาะเข้าไปในตลาดอื่นนะครับ แต่การไม่รู้จุดมุ่งหมายของตัวเองทำให้การบุกตลาดใหม่เป็นเรื่องยากและมีต้นทุนสูง ลำพังแค่ผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงกับแผนการตลาดที่ดียังไม่อาจรับประกันความสำเร็จได้ ความน่าเชื่อถือสำคัญมากครับ และมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้หากจุดมุ่งหมายยังไม่ชัดเจน ลองไปถามนักขายที่เก่งๆดูก็ได้ว่าทำอย่างไรพวกเขาถึงขายกันเก่งนัก ร้อยทั้งร้อยจะตอบว่าคุณต้องเชื่อในผลิตภัณฑ์ที่กำลังขายจริงๆ แล้วความเชื่อมาเกี่ยวข้องกับงานได้อย่างไรล่ะ คำตอบนั้นเรียบง่ายมากครับ เมื่อนักขายเชื่อในสิ่งที่ตัวเองกำลังขาย คำพูดของพวกเขาก็จะดูน่าเชื่อถือ ความหลงไหลจะแผ่ซ่านออกมา เมื่อลูกค้ารู้สึกว่านักขายน่าเชื่อถือ พวกเขาก็จะเปิดใจและอยากสานสัมพันธ์ด้วย จากนั้นความเชื่อใจและความจงรักภักดีก็จะค่อยๆตามมา ดังนั้นหากวงแหวนทองคำขาดความสมดุล ความสัมพันธ์แบบนั้นย่อมเกิดขึ้นไม่ได้เลย สุดท้ายบริษัทต้องกลับไปแข่งขันด้วยราคา การบริการ คุณภาพ หรือคุณสมบัติ ที่แย่ยิ่งกว่าคือ เมื่อมัดใจลูกค้าไม่ได้ บริษัทก็ต้องอาศัยสิ่งล่อใจอย่างการลดราคา โปรโมชั่น แรงกดดันจากคนรอบข้าง ความกลัว และอื่นๆ ซึ่งถึงแม้จะใช้ได้ผล แต่ก็แค่ในระยะสั้นเท่านั้น จริงอยู่ที่ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากความน่าเชื่อถือเสมอไป แต่มันคือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย หากคุณปรารถนาความสำเร็จที่ยั่งยืน ทุกอย่างจึงวกกลับมาที่คำว่าทำไมครับ ความน่าเชื่อถือเกิดขึ้นเมื่อคุณเชื่อในสิ่งที่พูดและทำแบบหมดหัวใจ แต่ถ้าคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมองค์กรหรือผลิตภัณฑ์ของคุณถึงมีตัวตนอยู่ แล้วคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่กำลังทำสอดคล้องกับสิ่งที่คุณเชื่อหรือเปล่า หากปราศจากจุดมุ่งหมายถึงจะพยายามสร้างความน่าเชื่อถือไปก็ไร้ประโยชน์ ลำดับที่ถูกต้อง เมื่อคุณมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนและวิธีการที่แน่วแน่ ส่วนทุกสิ่งที่พูดและทำก็มีความสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือการดูให้แน่ใจว่าได้สื่อสารมันออกไปตามลำดับที่ถูกต้อง จากตัวอย่างการสื่อสารของ Apple ที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้ คุณน่าจะเห็นแล้วว่าเพียงสลับลำดับของข้อมูลให้เริ่มต้นจากคำว่าทำไม ผลกระทบก็เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ สิ่งที่คุณทำมีความสำคัญครับ เพราะมันเป็นหลักฐานที่จับต้องได้ของสิ่งที่คุณเชื่อ แต่เหตุผลที่คุณทำสิ่งนั้นต้องมาก่อน เนื่องจากมันจะเป็นบริบทให้กับทุกๆอย่าง ดังเช่นที่คุณจะได้เห็นในหนังสือเล่มนี้ว่า ทั้งในเรื่องการเป็นผู้นำ การตัดสินใจ หรือการสื่อสาร การเริ่มต้นที่คำว่าทำไม จะส่งผลกระทบที่ลึกซึ้งและยั่งยืน เพราะมันคือต้นตอของแรงบันดาลใจที่ผลักดันให้ผู้คนลงมือทำอะไรสักอย่าง หากไม่รู้ว่าทำไปทำไม คุณก็จะไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ลอนลินคิง นักธุรกิจจากเมืองซานแอนโตนิโอ อยากนำแนวคิดของสายการบินแปซิฟิกเซาท์เวสต์ในรัฐแคลิฟอร์เนียมาทำในรัฐเท็กซัสบ้าง โดยนำเสนอเส้นทางบินระยะใกล้ระหว่างเมืองดัลลัส ฮูสตัน และซานแอนโตนิโอ คิงเพิ่งผ่านกระบวนการหย่าร้างที่ยาวนานและยุ่งยากมาหมาดๆ จึงหันไปขอแรงจากชายคนหนึ่งที่เขาเชื่อว่าจะสามารถช่วยทำให้แนวคิดเป็นจริงได้ ชายคนนั้นคือทนายความที่ช่วยทำคดีหย่าให้กับเขา ชื่อเฮิร์บ เคลเลเฮอร์ ผู้ชื่นชอบเหล้าไวน์เตอร์กี้ และเป็นสิงห์อมควันตัวยง คิงกับเคลเลเฮอร์ต่างกันเกือบทุกด้าน คิงเป็นคนหุนหันพลันแล่นและเข้าสังคมไม่เก่ง ในขณะที่เคลเลเฮอร์เป็นคนชอบเข้าสังคมและน่าคบหา ตอนแรกเคลเลเฮอร์บอกว่าความคิดของคิงไม่เข้าท่าเอาเสียเลย แต่สุดท้ายคิงก็โน้มน้าวจนเคลเลเฮอร์ยอมร่วมมือได้สำเร็จ ถึงอย่างนั้นก็ต้องใช้เวลา สี่ ปีกว่าเที่ยวบินแรกของ Southwest Airlines จะได้ออกจากสนามบินเลิฟฟินในดัลลัสไปยังฮูสตัน เซาท์เวสต์ไม่ได้ริเริ่มแนวคิดเรื่องสายการบินราคาประหยัดขึ้นมาเป็นเจ้าแรก สายการบินแปซิฟิกเซาท์เวสต์ต่างหากที่เป็นผู้บุกเบิกตัวจริง แถมยังโดนเซาท์เวสต์ลอกชื่อมาใช้อีกด้วย นอกจากนี้เซาท์เวสต์ยังไม่มีความได้เปรียบของการเป็นเจ้าแรกในตลาด เพราะน่านฟ้าของรัฐเท็กซัสมีสายการบินแบรนิฟ อินเตอร์เนชั่นแนลแอร์เวย์ เท็กซัส อินเตอร์เนชั่นแนลแอร์ไลน์ และคอนติเนนตัลแอร์ไลน์ให้บริการอยู่แล้ว โดยที่ยังไม่มีรายใดคิดจะถอนตัว อย่างไรก็ตาม เซาท์เวสต์ไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อเป็นสายการบิน แต่เพราะพวกเขามีจุดมุ่งหมายบางอย่าง พวกเขาแค่เลือกสายการบินเป็นเครื่องมือในการบรรลุสิ่งนั้น เมื่อช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ การเดินทางด้วยเครื่องบินคิดเป็นเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการเดินทางทั้งหมด ตลาดจึงมีขนาดเล็ก จนทำให้คนที่คิดจะตั้งต้นเป็นคู่แข่งของสายการบินยักษ์ใหญ่ต้องล้มเลิกความคิด แต่ เซาท์เวสต์ ไม่ได้อยากแย่งชิงลูกค้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น พวกเขาหมายตาอีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือต่างหาก ถ้าย้อนกลับไปในสมัยนั้นแล้ว ถาม เซาท์เวสต์ ว่าคู่แข่งของพวกเขาคือใคร คำตอบคงเป็นว่าเราแข่งกับรถยนต์และรถประจำทาง หากมองให้ลึกลงไป สิ่งที่พวกเขาหมายถึงจริงๆ น่าจะเป็น เราคือตัวแทนของคนธรรมดา และนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาก่อตั้งสายการบินขึ้นมา มันคือเจตนารมณ์ จุดมุ่งหมาย และเหตุผลในการดำรงอยู่ของ เซาท์เวสต์ ครับ ส่วนหลักการและค่านิยมในการดำเนินงานของพวกเขาก็ไม่ได้มาจากคำแนะนำของบริษัทที่ปรึกษาค่าตัวแพง หรือหยิบยื่นมาจากบริษัทอื่น แต่มาจากการคิดด้วยสามัญสำนึกว่าต้องทำอย่างไรจึงจะบรรลุจุดมุ่งหมายของบริษัทได้ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ การเดินทางด้วยเครื่องบินมีค่าใช้จ่ายสูงมาก ดังนั้นหาก เซาท์เวสต์ อยากเป็นตัวแทนของคนธรรมดา พวกเขาจำเป็นต้องให้บริการในราคาถูก ในยุคที่การเดินทางด้วยเครื่องบินต้องมีพิธีรีตรอง สมัยนั้นผู้โดยสารต้องผูกเนคไทขึ้นเครื่องบิน เซาท์เวสต์ ต้องให้บริการแบบสบายๆ และในยุคที่การเดินทางด้วยเครื่องบินเป็นเรื่องยุ่งยาก เพราะตั๋วมีหลายราคา ขึ้นอยู่กับว่าคุณจองตั๋วเมื่อไหร่ เซาท์เวสต์ ก็ต้องให้บริการที่เรียบง่าย หากอยากดึงดูดคนอีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ ดังนั้นราคาตั๋วของ Southwest จึงมีเพียงสองแบบเท่านั้น นั่นคือ ราคาสำหรับช่วงกลางคืนหรือสุดสัปดาห์ และราคาสำหรับช่วงกลางวัน ราคาถูก บรรยากาศสบายๆ และความเรียบง่าย คือวิธีการที่ Southwest ใช้บรรลุจุดมุ่งหมายเรื่องการเป็นตัวแทนของคนธรรมดา และผลลัพธ์ก็ปรากฏในทุกสิ่งที่พวกเขาพูดและทำ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ พนักงาน วัฒนธรรมองค์กร หรือแผนการตลาด โฆษณาของพวกเขาบอกว่า ตอนนี้คุณมีอิสระที่จะเดินทางไปทั่วประเทศแล้ว นั่นเป็นมากกว่าแค่คำโฆษณาครับ มันคือเจตนารมณ์ที่ต้องการดึงดูดคนมาเข้าร่วม ตอนนี้ผู้คนที่รู้สึกเชื่อมโยงกับ Southwest และมองว่าตัวเองเป็นคนธรรมดา มีตัวเลือกอื่นนอกเหนือจากสายการบินยักษ์ใหญ่แล้ว และคนที่เชื่อในสิ่งเดียวกับ Southwest ก็กลายเป็นสาวกที่จงรักภักดีต่อบริษัท พวกเขารู้สึกว่า Southwest เป็นกระบอกเสียงให้พวกเขาและกำลังสื่อสารถึงพวกเขาโดยตรง ที่สำคัญกว่านั้นคือ พวกเขารู้สึกว่าการใช้บริการของ Southwest เป็นการประกาศให้คนอื่นรู้ว่าพวกเขาเป็นคนอย่างไร ความจงรักภักดีที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องราคาเลยครับ เพราะราคาเป็นเพียงหนึ่งในวิธีการที่ Southwest ใช้เพื่อทำให้จุดมุ่งหมายกลายเป็นจริงเท่านั้น โฮเวิร์ด พัทแนม อดีตประธานของ Southwest ชอบเล่าเรื่องเกี่ยวกับผู้บริหารระดับสูงคนหนึ่งที่เข้ามาคุยกับเขาหลังงานเลี้ยง ผู้บริหารคนนั้นบอกว่าเวลาไปติดต่อธุรกิจ เขามักใช้บริการสายการบินรายใหญ่ๆ ตามนโยบายของบริษัท แต่ถึงแม้เขาจะสะสมไมล์การเดินทางของสายการบินนั้นไว้มาก และไม่มีปัญหาเรื่องเงิน เขาก็ใช้บริการของ Southwest เสมอ เวลาที่เดินทางเป็นการส่วนตัว หรือพาครอบครัวไปเที่ยว เขารัก Southwest มาก พัสแนมกล่าว พร้อมรอยยิ้ม การที่ Southwest ขายตั๋วราคาถูก ไม่ได้หมายความว่ามันจะดึงดูดแค่คนที่มีรายได้น้อยเท่านั้น ราคาที่ถูกเป็นเพียงวิธีการหนึ่งที่ Southwest ใช้เพื่อช่วยให้เราเข้าใจว่าบริษัทเชื่อในสิ่งใด ความสำเร็จของ Southwest กลายเป็นตำนานในแวดวงธุรกิจ พวกเขามีจุดมุ่งหมายชัดเจน และทำตามวิธีการของตัวเองอย่างเคร่งครัด ผลก็คือ พวกเขาครองตำแหน่งสายการบินที่ทำกำไรได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยไม่เคยมีปีไหนเลยที่พวกเขาไม่ได้กำไร แม้แต่เหตุวินาศกรรม สิบเอ็ด กันยายน และช่วงวิกฤตน้ำมันในทศวรรษที่ หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบ และต้นทศวรรษที่ สองพัน ก็ไม่ทำให้ เซาท์เวสต์ขาดทุนแต่อย่างใด ทุกสิ่งที่บริษัทพูดและทำนั้นดูน่าเชื่อถือไปหมด มันสะท้อนถึงจุดมุ่งหมายดั้งเดิมของคิงกับเคเลเฮอร์เมื่อหลายสิบปีก่อน โดยไม่เคยเผลอออกนอกลู่นอกทาง ด้านสายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์และเดลต้าแอร์ไลน์มองดูความสำเร็จของเซาท์เวสต์และตัดสินใจว่าเราต้องมีสายการบินแบบนั้นบ้างแล้ว ผลก็คือในเดือนเมษายนปี สองพันสาม เดลต้าเปิดตัวสายการบินราคาประหยัดในชื่อซอง และไม่ถึงหนึ่งปีหลังจากนั้น ยูไนเต็ดก็เปิดตัวสายการบินเท็ด ทั้งสองพยายามเลียนแบบวิธีการของเซาท์เวสต์ โดยขายตั๋วราคาถูก เน้นบรรยากาศสบายๆ และความเรียบง่าย แต่ทั้งสองสายการบินกลับเจ๊งไม่เป็นท่า ยูไนเต็ดกับเดลต้าต่างก็เจนสนามและมีศักยภาพมากพอจะคิดค้นบริการใหม่ๆที่สอดคล้องกับสภาพตลาดและคว้าโอกาสที่ผ่านเข้ามา ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงสิ่งที่พวกเขาทำหรอกครับ แต่อยู่ตรงที่ไม่มีใครรู้เลยว่าทำไมสายการบินซองและเท็ดจึงดำรงอยู่ ต่อให้พวกเขาดีกว่าเซาท์เวสต์ก็ไม่สำคัญ แน่นอนว่ามีคนใช้บริการสายการบินเหล่านี้ แต่ผู้คนก็มีเหตุผลร้อยแปดที่จะใช้บริการของคุณ ซึ่งไม่ใช่เหตุผลที่เกี่ยวกับตัวคุณเลย ถึงคุณจะกระตุ้นให้พวกเขามาใช้ผลิตภัณฑ์ของคุณได้จริงก็ไร้ประโยชน์ เพราะแทบไม่มีใครจงรักภักดีต่อแบรนด์ เมื่อไม่มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน ซองและเท็ดก็ไม่ต่างอะไรจากสายการบินอื่นๆ และต้องอาศัยสิ่งล่อใจในการทำธุรกิจ ซึ่งพอมาถึงตรงนี้เราก็รู้แล้วว่าต้นทุนนั้นสูงลิ่ว ทั้งยูไนเต็ดและเดลต้าต่างก็ถอนตัวจากธุรกิจสายการบินราคาประหยัดหลังจากดำเนินงานไปได้เพียง สี่ ปี ผู้คนมีข้อสรุปผิดๆว่าต้องสร้างความแตกต่างด้วยสิ่งที่ทำ แต่ลำพังแค่ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงกว่า มีคุณสมบัติมากกว่า หรือมีราคาถูกกว่านั้น ไม่ช่วยให้บริษัทโดดเด่นขึ้นมา และก็ไม่สามารถรับประกันความสำเร็จได้ ความแตกต่างอยู่ที่จุดมุ่งหมายและวิธีการต่างหาก เซาท์เวสต์อาจไม่ใช่สายการบินที่ดีที่สุด และมีราคาถูกที่สุดในโลก พวกเขามีเส้นทางการบินน้อยกว่าคู่แข่งหลายราย แถมยังไม่มีเส้นทางบินระหว่างประเทศอีกด้วย สิ่งที่พวกเขาทำอาจไม่ได้ดีเลิศ แต่เหตุผลที่พวกเขาทำนั้นชัดเจนแจ่มแจ้ง และทุกอย่างที่พวกเขาทำก็ช่วยยืนยันได้เป็นอย่างดี ทั้งหมดนั้นทำให้ผู้คนเกิดแรงบันดาลใจ และยินดีใช้บริการโดยไม่ต้องใช้สิ่งล่อใจใดๆ สาวเวสสื่อสารความเชื่อของตัวเองออกมาอย่างชัดเจน และลูกค้าก็มีความเชื่อแบบเดียวกัน ความจงรักภักดีจึงเกิดขึ้น มีความสุขมากๆ แล้วพบกันที่ความสำเร็จนะคะ Fighting ค่ะ